โรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนอย่าสับสนเพราะมันไม่เหมือนกันนะคะโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนเป็นสองโรคเรื้อรังที่สร้างความสับสนให้กับผู้ป่วยไม่น้อยด้วยอาการที่คล้ายคลึงกันและตำแหน่งของอาการที่ใกล้เคียงกันทำให้บ่อยครั้งผู้ป่วยคิดว่านี่คือโรคเดียวกันเรามาเช็คกันหน่อยนะคะว่าแท้จริงแล้วสองโรคนี้มีอาการแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ ก่อนที่อาการจะลุกลามจนร้ายแรงกว่าที่คิด สังเกตให้ดีสองโรคนี้อาการต่างกันค่ะ อาการปวดท้องที่ชี้ว่าเป็นโรคกระเพาะ ผู้ป่วยจะมีอาการปวดจุกแน่นใต้ลิ้นปี่เหนือสะดือปวดใต้ชายโครงซ้ายและมักเป็นเป็นหายหาย <coughs> โดยจะสัมพันธ์กับมื้ออาหาร คืออาจปวดก่อนหรือหลังกินอาหาร ในขณะที่โรคกรดไหลย้อนมักจะเกิดอาการหลังมื้ออาหาร 30-60 นาที ผู้ป่วยจะรู้สึกแสบร้อนบริเวณหน้าอกหรือลิ้นปี่ เรอบ่อยและรู้สึกเหมือนมีน้ำรสขมหรือรสเปรี้ยวนะคะไหลย้อนขึ้นมาทางปากค่ะ ถึงจะแตกต่างแต่อันตรายถึงขั้นเป็นโรคมะเร็งได้เหมือนกันค่ะ โรคกระเพาะนะคะ โรคมะเร็งไปสู่นะคะโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้ค่ะ หากอาการปวดจุกแน่นใต้ลิ้นปี่เริ่มทวีความรุนแรงถึงขั้นนะคะไม่สามารถนอนหลับได้มีอาการอาเจียนหรือถ่ายอุจจาระเป็นเลือดกลืนอาหารลำบากน้ำหนักลด ตัวเหลืองตาเหลืองหรือมีก้อนในท้องนั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนถึงโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ต่อไปนะคะโรคกรดไหลย้อนค่ะ นะคะ นำไปสู่โรคมะเร็งหลอดอาหารได้ค่ะ หากอาการแสบร้อนบริเวณหน้าอกเพิ่มความถี่มากกว่า 2 ครั้งต่อสัปดาห์รวมไปถึงอาการกลืนอาหารลำบากหรือกลืนแล้วรู้สึกมีก้อนในลำคอเจ็บหน้าอกและยาลดกรดไม่สามารถใช้บรรเทาอาการได้อีกต่อไปนี่คือสัญญาณบ่งบอกว่าคุณควรไปพบแพทย์ด่วนๆเลยค่ะ ไม่อยากทนกับอาการปวดท้องต้องดูแลตัวเอง หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มชา กาแฟและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กินอาหารให้เป็นเวลาไม่ปล่อยให้ท้องว่าง และกินในปริมาณที่พอดีพร้อมทั้งหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอและหลีกเลี่ยงความเครียด เพราะโรคกรดไหลย้อนจะเกิดขึ้น เมื่อคุณป่วยเป็นโรคกระเพาะมาอยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นการเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตจึงไม่เพียงแค่รักษาอาการกระเพาะอาหาร แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกรดไหลย้อนได้อีกด้วย แล้วแบบนี้จะรออะไรล่ะคะ หันมาดูแลตัวเองก่อนจะป่วยเป็นโรคร้ายกันดีกว่าค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละ 3 คลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะ คลิปที่ 2 จะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะ คลิปที่ 3 จะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้ 4 ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะ หรือสแกน QR code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน QR code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ